คือผมไม่โทษเด็กนะ ผมโทษคนที่ให้ข้อมูลเด็กมากกว่า
ค่ะอาจารย์
เด็กไปเอาข้อมูลมาจากไหนอ่ะไปตะโกนแล้วก็บอกว่าเนี่ย เออ ในหลวงมีอำนาจที่จะทำนู่นทำนี่ตามพระราชอัธยาศัยเนี่ย ผมบอกในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอยู่แค่สองเรื่องเองก็คือว่าแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์กับแต่งตั้งองคมนตรีแต่ก็ต้องมีผู้ทูล รับทูลเกล้าทูลสนองอะไรรับรับสนองอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยผมก็เลยโพสต์ใน Facebook ถามว่าเนี่ยพวกพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่เด็กพูดไหมถ้าไม่เห็นด้วยช่วยบอกหน่อยดิ ช่วยบอกหน่อยว่าเด็กเนี่ยพูดไม่ถูกจะได้ตักเตือนเขาก็เห็นเงียบไม่ได้ตอบอะไรผมเลย
อ้าวเหรอ
นะฮะ คือ เอ้าผมก็โพสต์ไปอ่ะว่าเนี่ยเด็กเขาเขาตะโกนประท้วงอ่ะนะครับเป็นคลิปเลยนะบอกว่าเนี่ย เราไม่พอใจในหลวงนี่มีใช้อำนาจตามอัธยาศัยได้หลายเรื่องแต่งตั้งกรรมการอะไรนะกรรมการองค์กรอิสระเฮ้ยมันไม่มีมันไม่ใช่กรรมการองค์กรอิสระนี่มันก็เสนอชื่อมาจากกระบวนการ นะครับแล้วก็วุฒิสภาก็คัดกรองอะไรไปมันไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันแต่งตั้งสถาบันเนี่ยเซ็นใช่แต่ไม่ได้อัธยาศัย ไอ้นี่ข้อมูลแบบนี้ไปกรอกหูไปใส่เนี่ยต่างๆนานานะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น ต้นเหตุ มันอยู่ที่ข้อมูลที่ไปใส่เด็ก ควรควรจะถามเด็กว่าเออ นะครับไปรู้ข้อมูลนี้มาจากไหน นะให้นักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาอะไรต่างๆเวลา จับกุมตัวสอบสวนปากคำเนี่ยก็ ถามเขาดีๆถ้าเขาไม่ตอบก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆคุยกับเขา เราจะได้รู้ต้นตอว่ามันมาจากไหน
อืม
ถ้าถ้าถ้าจะให้ดีนะไอ้สิ่งที่เขาเชื่อเด็กเด็กเชื่อว่าเด็กไปไปประท้วงไปเขียนข้อความหรือไปปราศัยพูดนะครับในข้อความที่ผิดนะครับเป็นข้อความที่หมิ่นประมาทกษัตริย์แล้วก็เอาเอาหลักฐานข้อเท็จจริงไปให้เด็กดูสิ เหมือนกับที่ผมมีประเด็นกับเรื่องคนที่เขียนวิทยานิพนธ์หรือเขียนหนังสือที่ อ้างอิงนะครับกล่าวถึงผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์กล่าวถึง ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็อ้างอิงนะครับอ้างอิง ผิดพลาดคือว่ามันไม่มีข้อความที่ตัวเองเขียนเนี่ยนะครับในเชิงอรรถเลย
อืม
แล้วถ้าเด็กมันไปเชื่ออ่านหนังสือแล้วก็เชื่อโดยไม่เช็คเชิงอรรถเอาเราก็เอามาให้ดูคุยกับเขาแล้วถ้าเขาสารภาพนะในนี้
ค่ะ
ศาลเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคดีหนึ่งหนึ่งสองรับสารภาพเขาให้รอลงอาญา หรือนะไม่รอลงอาญาก็ยังรอรอกำหนดโทษก็มี เรามีวิธีที่จะช่วยเด็กเยอะโดยไม่ต้องไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองตอนนี้
วิทยานิพนธ์หรือหนังสือที่เราก็มีหลักฐานว่าข้อมูลเนี่ยมันผิดเพี้ยนมีการบิดเบือนประวัติศาสตร์เนี่ยอันนี้นี่คือมีการดำเนินการหรือหรือเอาผิดอะไรเขา ยังไงถึงไหนยังไงบ้างไหมคะ
คือเนี่ยวิทยานิพนธ์เนี่ยมันมันสำเร็จไปแล้วมันรับปริญญาไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยผมเพิ่งผมเพิ่งมา มาสำรวจพบข้อผิดพลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่เผอิญมันเป็นวิทยานิพนธ์ที่จบแล้วเนี่ยทางจุฬาไม่มีระเบียบให้แก้
อื ม
ทางจุฬาก็เลยใช้ ทางจุฬาใช้วิธีว่าปกปิดวิทยานิพนธ์ทั้ง ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์และทั้งที่เป็นกระดาษ แต่ทีนี้ประเด็นคือว่าผู้เขียนเนี่ยผู้เขียนได้เอาได้เอาได้เอาข้อความที่ผิดที่บิดเบือนเนี่ยไปตีพิมพ์เป็นหนังสือ
ค่ะ
ที่ที่พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน
อืม
ผมก็ขอคือจุฬาก็ขอเขานะทำหนังสือเซ็นไปที่
อืม
ผู้เขียนน่ะ บอกขอให้ไปแก้ไขนะ คือพูดง่ายๆให้เกียรติกันเนี่ยนี่แก้ง่ายนิดเดียวเนี่ยนะ แล้วก็เอากระดาษแผ่นหนึ่งยัดเข้าไปแล้วบอกว่าคำผิด แล้วก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ไงว่าใครที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปนะถ้าอยู่หน้านี้นะขอขอขอให้ขอให้ทราบว่าข้อความตรงนี้มันผิดพลาด แล้วถ้าเราจะมีการตีพิมพ์ใหม่เราก็จะพิมพ์ให้ถูกต้องใครที่จะเอาหนังสือที่เล่มเก่าที่ผิดพลาดมามาแลกมาเปลี่ยนก็ได้อะไรอย่างนี้เขาก็ทำกันสากลกันแบบนี้ในเมืองไทยเขาทำแบบนี้นี่แกก็ไม่ทำเลย
อืม
แกก็ไม่ทำอะไรเลยแกก็แค่สองปีจนกระทั่ง คนที่เดือดร้อนเนี่ยคือผมผมถือว่าสองปีเนี่ยไม่ไหวแล้ว แล้วปรากฏว่าประท้วง เพนกวินพริษฐ์ ชีวรักษ์ก็ออกมานะครับแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะนะครับมีการประท้วงมีการกล่าวหาว่าร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์พูดถึงสถาบันกษัตริย์ว่าทำผิดนู่นนี่นั่นแล้วเพนกวินเองเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่า หนังสือที่เขาชอบที่สุดเนี่ยคือไอ้เล่มนี้ไอ้เล่มที่มีปัญหาเนี่ย
คือเล่มนี้ เน่ไม่ว่าเด็กบางคนก็อาจจะมีเจตนารมณ์บริสุทธิ์ที่อยากจะเห็นประเทศชาติมันดีขึ้นที่อยากจะเห็นความยุติธรรมแต่กลายเป็นว่าความอยุติธรรมที่เขาคิดว่ามันมีอยู่เนี่ยมันกลายเป็นเป็นความอยุติธรรมที่ไม่มีอยู่จริงเราก็เกิดเป็นเจเนอเรชันที่เชื่อเรื่องอย่างนี้ไปเลย
ผมก็เริ่มเป็นห่วงว่าเอ้ยเยาวชนเนี่ยมันจะโดนจะโดนคดีกันเยอะนะออกมาชุมนุมผมก็เลยต้อง ต้องให้สัมภาษณ์สาธารณะ เปิดเผยเรื่องวิทยานิพนธ์เนี่ยครั้งแรกต่อสาธารณะเนี่ยคือเดือนธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
ค่ะ
ผมบอกถ้าปล่อยให้เด็กเข้าใจผิดแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะเพราะสำนักพิมพ์ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรตัวคนเขียนก็ไม่พยายามจะประกาศใน Facebook ว่าข้อความที่เขากล่าวถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยไม่ถูกต้อง พอผมเผยแพร่ข้อมูลนี้ออกไปเนี่ย ทาง ทายาทของ กรมพระยาชัยนาททีนี้หนังสือเล่มนี้พูดถึง
ค่ะ
ช่วงสองสี่เก้าศูนย์ด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็คือกรมกรมขุนชัยนาทนเรนทร นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นพระปิตุลาของรัชกาลที่เก้าเนี่ย แล้วหนังสือเล่มนี้ไปบิดเบือนว่า กรมขุนชัยนาทเนี่ยแทรกแซงการเมือง ไปนั่งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีประดุจพระมหากษัตริย์ในระบอบ บูรณาสิทธิราชเอาเด็กอ่านก็บอกโอ้โหไหนบอกเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่ห้าเก้าศูนย์ที่กษัตริย์ยังแทรกแซงการเมืองขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้เขียนข้อความแบบนี้ หม่อมราชวงศ์ปิยนันทนารังสิตเนี่ยซึ่งเป็นหลานนะครับหลานหลานปู่คือเป็นหลานของกรมขุนกรมพระยาชัยนาทเนี่ย
ค่ะ
เมื่อรู้เรื่องแบบนี้ความเสียหายของราชสกุลเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นก็เลยมีการฟ้องร้องฟ้องร้องสำนักพิมพ์และบรรณาธิการนะครับเพราะตอนนี้ตอนนี้ยังเป็นคดีความกันอยู่นะฮะ
อื
ส่วนศิษย์เก่า
ม
นิสิตเก่าจุฬาที่มีความห่วงใยชื่อเสียงของสถาบัน ก็เข้าชื่อสี่ร้อยคนแล้วก็เสนอชื่อเสนอเรื่องร้องเรียนไปที่ทางมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็เลยตั้งกรรมการสอบวิทยานิพนธ์นี้ก็สอบมาสอบมาสองปีแล้ว
อืม
ยังไม่เสร็จเลยเพราะฉะนั้นก็ยังทุกอย่างอยู่ในกระบวนการที่จะต้องตัดสินว่าเอาตกลง ความเสียหายที่เมื่อกี้เนเน่บอกความเสียหายเนี่ยคือผู้เสียหายคือหลานของราชสกุลรังสิตเขาก็ฟ้อง แต่แน่นอนนะครับไอ้ที่ไปพูดพาดพิงในหลวงรัชกาลที่เก้า บิดเบือนหรือสมเด็จย่า ไปบิดเบือนเนี่ยก็ไม่มีใครฟ้องหรอก
ค่ะ